ไม่เป็นไรลงดูเลย
ฉันเห็นตัวเองสะท้อนในกระจกโทรศัพท์
อ๋อแล้วไป
เธอแต่ช่วงเนี้ยฉันติดมากฉันติดดูเกาซี่ลีสีมากเอ้ยเรากี้ลีสี
ไอ้ ไอ้
ซีรีส์เกาหลีเอ้ยถูกแล้ว
ไอ้ ถูกแล้วไม่จ้ะฉันเป็นติ่งมากกว่าใน
ยังไง
Netflix ใช่ไหม
ใช่
ฉันดูเยอะมากในเรื่องเกาหลีอ่ะ
ฉันติ่งกว่าเธอไม่ติ่งฉันติ่ง
เธอติ่งจะไม่ติ่ง
ฉันติ่งเธอไม่ติ่ง
เธอติ่งจะไม่ติ่ง
ฉันไม่ติ่งเธอติ่ง
เอ้า
เอาแล้วใครติ่งสรุปกูติ่งยังวะ
ไม่เป็นยังวะ
เอา
เอ้า
ไม่เชื่อฉันไม่เชื่อว่าเธอติ่งจริงการที่เธอจะเป็นติ่งซีรีส์เกาหลีใน Netflix อ่ะมันต้องมีบททดสอบอย่างภาษาเกาหลีนี่ได้ไหม
ยังไง ได้
อย่างพี่ชาย
โอปป้า
อากาศร้อน
โอป้า
ไก่
โอโป่ง
กบ
โอ
แล้วกุ้งอ่ะ
โอบุญเส้น
ดันมาก
เห็นไหม
ฉันเชื่อแล้ว
หนึ่งนะ
안 녕 하 세 요
안 녕 하 세 요
ขอต้อนรับเข้าสู่ราชวงศ์โชซอนค่ะ อันดับแรกอ่ะราชวงศ์โชซอนเขาใส่แว่นกันเหรอมีแว่น
มีไว้แล้ว
ใช่เขามีเวลาเธอเป็นนวัตกรรม
เออจริง
อ๋อเหรอนี่คือความรู้ด้านประวัติศาสตร์เหรอแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ต้องมี
อ่า
นี่เล ย
ฮาเรีย
อ่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันเต็มยศยิ่งกว่าแล้วมีความท่องเกาหลีมีภาษาเกาหลี
ยิ่งกว่า
เราเริ่มแนะนำตัวดีกว่าว่าวันนี้เรามารับบทเป็นใครกันบ้างในเรื่องของ
อ๋อ
จริง
Kingdom
อ่ะ
อ่ะแล้วเป็นจริง
ถ้าไม่เห็นสีเจ้าอันยองเซโย
เป็นพระมเหสีหนูก็หวยใคร
หนูก็หวยประชาชน
หนูคือสูงที่สุดแล้วลูกวันนี้มารับบทเป็นอีชอง
ชื่อเต็มชื่อ
อีชัง
อีชางลาง
สกปรกว่า
เธอ
เออเป็นไงวันนี้
วันนี้ฉันเป็นซอบีเพราะว่าวันนี้นะคะฉันมากับนี่เลยสมุนไพรคืนชีพที่ซื้อมาจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
มีแล้วในยุคนั้น
เขาไม่ เธอนี่สตอ
สตอ
เหมือนฝักสตอปะ
เกาหลีใต้ จากตรัง
เดี๋ยวขอมาที่มาของชุดนี้แป๊บหนึ่งยาบุรอบกับฉันเป็นคนหาชุดใช่ปะแล้วบุรอบเป็นคนดิวเรื่องชุดแล้วบุรอบก็เลยถามว่าอ่ะมึงมี3คนเรา manage ชุดยังไงแล้วกูก็เลยบอกว่ามึงแต่มันต้องมีคนเป็นอีชางซีฮุน
ฉันแอบถามบุญรอดก่อนมาที่นี่ว่าฉันต้องเตรียมวิกไหมฉันต้องเตรียมเครื่องสำอางหรือเปล่าฉันต้องแต่งเป็นอะไร
ว่า เฉลยใส่วิก
บุญรอดบอกว่าเตรียมให้หมดแล้วเธอไม่ต้องเตรียมอะไรมาวิกสวยผมยาวฉันไม่โอเค
ไอ้ เขาไม่เห็นสีพร้อมไหม
พร้อมเจ้าค่ะ
เจ้าขาอะไรมึงก็สูงที่สุดแล้วเปลี่ยนชุดกันไหมเปลี่ยนชุดกันเป็นพระมเหสีเดี๋ยวกูเป็นพระมเหสีเองเปลี่ยนชุด
เนี่ย มึง แล้วต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ที่ต้องเป็นอแมนด้าป๊อปอะเพราะว่าอแมนด้าป๊อปอะนางเป็นเขาเรียกอะไรเป็นติ่งซีรีส์เกาหลีใน Netflix แบบตัวยง
จริง
number one
พูดเลยว่าดูเกือบทุกเรื่อง
อ่
ใช่
ที่เป็นซีรีส์เกาหลีใน
า
Netflix ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย Kingdom ที่เรากำลังจะคุยกัน Kingdom มีกี่ตอนแล้วคะ
นี่ number one ของฉัน
กล้วยค่ะ
ตอนสุดท้ายชื่อตอนว่าอะไรคะ
เงาะค่ะ
เห็นไหมทุกคนเป็นแฟน Kingdom กันหมด
รอเล่นเด้อล่าสุดฉันก็ดูไง
ไม่ใช่
Ashin of the North ถูก
อ่า
ใช่แล้วก็เลยยึดธีม Kingdom แล้วเราก็จะมานั่งแต่งหน้าเป็นซอมบี้แล้วก็เมาท์มอยกับความติ่งซีรีส์เกาหลีในตัวพวกเราเนี่ยให้เพื่อนได้ฟังกัน ถึงแม้เราจะแบบว่ามันมาในธีม Kingdom อะไรเงี้ยถึงหน้าเราจะเหมือนต้มเล้งในซีซั่นแรก
เออ อุ้ย
แต่ว่าวันนี้เราจะมาป้ายยาเลยในฐานะเป็น feel ติ่งซีรีส์เกาหลีแบบพวกเรา
มาแลกเปลี่ยนกันใครชอบตัวละครคนไหนใครชอบฉากอะไร
ใช่
ชอบเรื่องไหน
ใช่ ก็เดี๋ยวเรามาเมาท์มอยกันในคลิปนี้เลย
ได้เลย
Poocao Channel อ่ะอันดับแรกก่อนที่จะเข้าเรื่องซีรีส์เกาหลีอ่ะจะบอกว่าความเป็นติ่งเกาหลีอ่ะทุกคนมันต้องมีจุดเริ่มต้นเนาะคือฉันเป็นติ่งเกาหลีตั้งแต่สมัยแบบก่อน
อืม
2010 นิดนึงอะตั้งแต่สมัย Baby Vox สมัยแบบ
อืม
Wonder Girl อะไรนู่นเลย
หูนานมาก
คือสมัยก่อนนะการที่เราจะออกมาพูดว่าฉันเป็นติ่งเกาหลีอะไรเงี้ยคือมันไม่กล้าพูดกับใครขนาดเหมือนทุกวันนี้นะเว้ยทุกวันนี้คือ
อืม ใช่ ใช่
proud มากการที่บอกว่าฉันเป็นติ่งเกาหลีอย่างเงี้ยคืออคติคือเยอะมากจริงๆเว้ยสมัยก่อนอ่ะฉันเคยคบกับแฟนคนหนึ่งใช่ปะ
เนี้ย
อืม
คือพูดออกมาเลยว่าเพลงอะไรก็ได้ในโลกใบนี้เปิดเหอะยกเว้นเพลงเกาหลีแต่ทุกวันนี้มันกลับกันแล้วคือฉันก็เหมือนอยู่ตั้งแต่ยุคแรกจนถึงวันนี้ฉันก็ดีใจที่เหมือนแบบ community เนี้ยมันกลายเป็น mass culture เป็น pop culture ไม่ใช่แค่ในไทยคือมันไปทั่วโลกแล้วอ่ะ
ใช่
อ่ะแล้วมึงเธอสองคนเข้าจุดเริ่มต้นยังไง
ใช้เล่นตั้งแต่ไม่ใช่เกาหลีกับบอกครั้งแรกเนอะมันเลิศมันเห็นได้ตายจริงกันมาลงดีกูกลับมาเลยเริ่มแบบเริ่มศึกษาเออเริ่ม
อืม มันตาจึงมันตาตึง
ส่วนสำหรับฉันนะก็คือฉันเริ่มต้นจากการชอบนักร้องก่อน
อ่ะ จุดเริ่มต้นพี่ป๊อป ใคร
ตอนเด็กๆก็คือจะชอบแบบ SHINee
ว้ายใช่นี่
ชอบ SHINee ม
เลิศมาก
ริงดิงดองริงดิงดอง
าก เราก็เริ่มไปวงการซีรีส์แล้วฉันจะเล่าก่อนว่าซีรีส์เมื่อก่อนดูยากมากนะก่อนที่ Netflix จะเข้ามาเนี่ยฉันต้องมีแผ่นแบบ16ตอนก็คือ16 แผ่นซึ่งมันลำบากมากนะเมื่อก่อนแล้วพอแบบพวกมีแบบสตรีมมิ่งอะไรอย่างนี้มามันทำให้เราแบบดูง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรา
เออ แรงมาก เออ คือจะบอกว่าแบบการที่เขาทำซีรีส์เกาหลีออกมามันไม่ได้ทำที่แบบจบแค่ซีรีส์อะเหมือนคือเขา
จริง
present ความเป็นเกาหลีออกมาในซีรีส์เกาหลีอะ
จริง
ใช่มันเหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แบบ
อืม
เออ
พยายามไปเผยแพร่ซึ่งมันจะต่างเป็นก้อน
อ่ะ
soft กับก้อน hard เนาะอย่างเช่น hard power มันจะชัดเจนมันคือเรื่องของแบบการบังคับทางกฎหมายการบังคับทางแบบการเมืองการบังคับทางเศรษฐกิจแต่ซอฟต์พาวเวอร์มันเป็นแบบการเปลี่ยนแปลงการซึมซับแบบไลฟ์สไตล์เราค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิดทีละหน่อยหลังจากที่เราแบบเสพพวกวัฒนธรรมเกาหลีอะไรเงี้ย
อืม อืม เข้าใจ อืม จริงเธอ
มันถึงเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วมันบางทีมันติดมาเองไงเราไม่ทันรู้ตัวก็หลายๆอย่าง
อ่า ใช่เธออันเรียกว่าสไตล์เกาหลีปะ
สไตล์อ่ะตายอ่ะใช่แต่ถ้าก็ถามโอ๊ย
ได้ <laughs> การเข้ามาสู่วงการซีรีส์เกาหลีจริงๆอ่ะของฉันนะเอาจริงปะเริ่มได้ไม่นานฉันเพิ่งเข้ามาติดซีรีส์เกาหลีใน
อืม
Netflix อ่ะเพราะ Kingdom อันนี้คือพูดจริงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
จริงเหรอ
Kingdom อ่ะเป็นเรื่องแรกเนาะของเกาหลีที่เป็น
อืม
original Netflix
ใช่ความพิเศษของแอปพลิเคชัน Netflix มันจะมีแบบ Original Content เนาะที่มาจากประเทศต่างๆ
เออ
อืม
ซึ่งแบบ Original Content ของเกาหลีอ่ะคือมันโดดเด่นมากก็
จริงและพอฉันเข้ามาสู่เรื่อง Kingdom ปุ๊บ
อืม
ออกไม่ได้เลย
ออกไม่ได้เลย
แต่ที่พอพูดเรื่องซอมบี้ฉันก็เป็นนึกถึงอีกเรื่องหนึ่งเธอ
ก็คือ
เรื่องอะไรอย่างเรื่องอะไรเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหนังก็คือคนที่ไม่ค่อยมีเวลาก็คือดูเป็นหนังก็ได้ก็เป็นซอมบี้เหมือนกันพระเอกคือแบบบินโดรนนะจ๊ะในเรื่อง
จริงเหรอ
แบบป้า
ใช่
ตอนเนี้ยนอกจากซีรีส์เกาหลีที่ unexpected แล้วอะ
อืม
make up อีบุญรอดด้วย
ทำไมอ่ะ
มีแพนด้า
คือแต่งเร็วมากไม่แชร์อะไรเลยแต่งได้อย่างเเดียว
หมีแพนด้า
พิมพ์หนึ่งหลินปิงพิมพ์สองหลินหุย
บุญรอดชอบดูแนวไหนปกติ
คือคู่รักอะแต่มีเรื่องนึงที่ชอบมากนะ
อืม
คือ In the World Class
อีแทวอนคลาส
อีแทวอนคลาจุดเริ่มต้นพระเอกมันก็คือแบบว่ามีชีวิตที่ไม่ได้ราบรื่นเหมือนกับคนอื่นๆทำให้เขามีแรงแบบแรงถีบแรงผลักตัวเองมาแบบเขา
เออ ใช่ อืม ใช่
ฉันอยากเห็นแรงถีบอ่ะเธอ
ต้องประสบ ฉันทำได้
ทำได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ้าเป็นพระเหสีเธอ
แต่สิ่งที่มันสร้างปรากฏการณ์ของอีแทวอนคลาสอะ
คืออะไรพวกเรา
คือพักแซรอย
พักเซรอย
มึงมองไปทางไหนคือประเทศไทยมีแต่พักแซรอย
แล้วทุกคนก็แต่งใหญ่แชมเปญอ่ะภาพจะขึ้นตรงนี้
อ่าใช่
ยายแชมเปญก็เอาพักเซรอยไปเป็นแบบขนาด
ก็หนึ่งในจะ
จริงจริง
เป็นกระเทยก็คืออยากตัดแต่อีกเรื่องหนึ่งประเด็นที่ฉันชอบมากของอีตาวอนคลาสคือการพูดถึง LGBT
สะใจนะ
ใช่เอาจริงนะเราไม่ค่อยเห็นแบบซีรีส์เกาหลีเนี่ยพูดถึงแบบLGBT
พูดถึง
มากเท่าไหร่แต่ประเด็นคือเรื่องนี้พูดว่ะแล้ว
ต้อง
พูด
แบบฉันชอบมากแล้วฉันรู้สึกว่าฉันอิ่มเอมใจฉัน
มันเลิศ
happy ที่ฉันได้ดูเรื่องนี้แล้วก็เรื่องนี้มันตอบโจทย์ฉันเรื่องของ LGBT
จริง ถ้าเกิดสมมติว่าจะต้องแนะนำซีรีส์สักหนึ่งเรื่อง
เราก็ต้องถามก่อนว่าเขาอยากดูซีรีส์ประเภทไหนแนวไหนแต่ถ้าเกิดว่าถามเราว่าตอนนี้เราอยากแนะนำอะไรให้ทุกคนได้ดูเราอยากแนะนำเรื่อง
อืม อืมอืม
Move to Heaven
อ่ายังไงยังไง
นี่ไงแม่
เรื่องย่อกรุบๆก็คือว่ามันมีครอบครัวหนึ่งเนาะที่แบบมีพ่อกับลูกซึ่งลูกก็เป็นเด็กพิเศษเป็นเด็กพิเศษละกันเขาก็จะมีแบบความเก่งความเป๊ะความฉลาด
อ่า
น้องคนนี้ก็จะกับคุณพ่อน้องก็จะทำอาชีพหนึ่งเหมือนไปทำความสะอาดบ้านหรือว่าห้องเช่าของผู้เสียชีวิตหรือศพ
อืม
สองพ่อลูกคนนี้ก็ต้องเดาว่าคนที่เสียชีวิตต้องการจะบอกอะไรกับคนข้างหลังหรือเปล่า
อืม
เนื้อเรื่องมันน่าสนใจมันดึงอาชีพที่แบบเราไม่เคยรู้จักอะไรเงี้ยในไทยมันไม่มีนะทำอาชีพอะไรแบบนี้
เออ ใช่ ใช่ใช่ อุ๊ยเธอเข้าใจคำว่ากรอบหน้าปะ
ไม่เข้าใจเธอ
ถ้าฉันเข้าใจฉันคงไม่ทำแบบนี้นะเธอแล้วซีรีส์เรื่องล่าสุดที่เธอสองคนดูคือ
ฉันดูเรื่องนี้เลยโฮมทาวน์ชา
อุ๊ยแล้วเป็น
อุ้ยอ่ะชาชาชาเรื่องนี้ฉันก็ดูเหมือนกันฉันชอบ
ยังไง
location ที่แบบมันออกไปดูเหมือนกับอยู่ริมทะเลอยู่เป็นแนวแบบ
ใช่ใช่
rom-com แบบ romantic comedy ที่
เออ
อ่า rom-com ใช่ใช่
แบบยายบุญรอดนางชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่เลิศ
ใช่
และอีพระเอกคนเนี้ยฉันตามมาตั้งแต่เรื่อง Start Up
บอกโอ้ยคำใช่ได้เลย
คือเรื่องนี้เขาได้เป็นพระเอกเต็มตัวสักทีฉันคือแบบ
อ่า
ฉันฟินละแต่เรื่องที่ฉันจะแนะนำอันนี้คือเครียดซีเรียสดราม่าเหมือนที่ฉันชอบ
มันก็คือ
แล้วเลย
DP
อ่า
เรื่อง DP กับเรื่อง Hometown Cha Cha ตอนนี้ก็คือติด top 10 ใน Netflix Ranking อยู่นะ
เน็ตฟลิกยิงดี
ใช่เธอเออเอาจริงๆป่ะคือใน
คะ
Netflix อะเขามีแนะนำให้อยู่แล้วนะเธออาจจะแบบลองดูจากชาร์ต
ถ้าตัดสินใจไม่ได้อ่ะ
เออดูจากชาร์ตเอาก็ได้เขาจัดอันดับเอาไว้อืม
ใช่แล้วก็ดูการตัดสินใจจากส่วนรวมว่าเขาดูเรื่องอะไรกันแล้วเราก็ตามเขาก่อน
ใช่
จริง
แต่เอาจริงๆอ่ะแบบลุคนี้ฉันฟันเหลืองกันนะ
เธอฟันเธอเหลืองอยู่แล้ว สกปรกอ่ะ
มึงแล้วปะหน้าพี่ป๊อบอะมันเหมือนอารมณ์อะไรรู้ป่ะมันเหมือนโดน
มึง อืม
โดนกิ่งไม้ฟาดอย่างเงี้ย
ใช่
บักอย่างเงี้ย
ยิงไฟฟาด
แล้วฉันโดนอะไรฉันโดนเหยียบฉันเป็นซอมบี้ที่โดนเหยียบทุกคนจะต้องมี role ของตัวเอง
ฉันโดนฟักลูกบา
ฝักฝัก
ฟักเลยเหรอฟักที่แปลว่าอะไรคะ
วักเธอ อันนั้นนาง 12 นาง12ไม่
อ๋อเหรอ
โอ้เธอจะบอกว่า12ไม่ได้เป็นวรรณกรรมเกาหลี
ได้อยู่ใน Netflix ตั้งแต่แรกด้วยถ้าเกิดสมมติให้ทุกคน pick up มาหนึ่งเรื่องเนาะว่าแบบเรื่องที่ต้องดูก่อนตายอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องอะไรสำหรับฉันนะมันหนีไม่พ้น Kingdom แน่ๆเลยอะ
โอ้ฉันพูดไปแล้วว่าเรื่อง Move to Heaven อ่ะ
เออพูดมาไม่เนาะบุญรอด
ที่แบบ
ฉันเป็นแนนตะวันขาวจริงๆ
เออทุกคนดูเหมือนจะมี
คนละแนว
character ของตัวเองอุ๊ยเธอแต่บุญรอดเนี่ยเอาจริงป่ะถ้าจับไป cast ในบทซอมบี้จาก Kingdom ก็ได้อยู่นะเพราะว่าการเคลื่อนไหวร่างกายมัน unique นะ
โอ้
เธอแต่นาทีนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้
เรื่องอะไรพวกเรา
Nevertheless กับประโยคฮิตติดหู
ว่า
ไปดูผีเสื้อที่บ้านเราไหม
ไม่ไปค่ะ
เธอฉันจะบอกเลยว่า
ไม่ไป
ไม่ไป ไม่ไป
ไม่ไป
อุ้ยอุ้ยเขาทำอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ทำ อุ้ย
นี่เลยค่ะ
แรงมาก
อุ้ย
ไปดูผีเสื้อที่บ้านเราไหม
ไม่
ไม่ไป
ไปดีกว่า
อ่ะใส่เหมือนเดิม
ฉันไม่ไปเลย
วันนี้เรามาดูนะคะว่าใครเหมือนหมีแพนด้ามากที่สุด
ฉันคือซอมบี้ที่โดนเหยียบจนพันหนัก
ฉันสวยไหมแต่ว่าเป็นพระองค์หญิงที่บอกว่าที่โดนซอมบี้ขยับ
ซอมบี้ลุกหมีแพนด้า
เจ้าอุ้ย
น่ากลัวมากฉันเหมือนซอมบี้หรือเหมือนลิง
เหมือนลิงที่เป็นซอมบี้
มาแล้วเธออุ้ยเสียงมันเหมือนนะ
เธอมันไม่ได้มีแค่เสียงอ่ะมันมีกลิ่น
เอา
มันมีกลิ่น
แล้วกลิ่นไม่ได้มาจากตรงปากนะ ใต้กระโปรง
ใบสี
อ่ะมา finish look นี้ไหนแนะนำดิเป็นไงบ้าง
ของฉันเป็นรูปแบบว่าขาด
กาช
อ่า ได้
มันมีกลิ่นอีกแล้ว
เป็นไงบ้าง
ของฉันวันนี้ก็เป็นแบบอยากทำเป็นแบบเหมือนมันปาด
ปาดปลามุกไม่ใช่
อยากโดนเหมือนแบบโดนเหมือนปากแบบฉีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นโอ๊ย
เธอลุคของฉันอะคืนนี้ซอบีใช่ไหมที่กำลังขึ้นไปเอฟสมุนไพรคืนชีพแล้วระหว่างทางโดนซอมบี้กินแล้วโดนเหยียบหน้าแล้วฟันหักด้วย
ไม่เธอเป็นลิงก็เป็นลิงในป่า
ทีนี้ถ่ายที่ลพบุรี
ลิงดำ เป็นลิงดำ
วันนี้เป็นไงบ้างเธอ
สนุกค่ะชอบมาพูดคุยเรื่องแบบซีรีส์เกาหลีใน Netflix อะไรกันอย่างเงี้ยมันมาแลกเปลี่ยนอ่ะบางทีเรามีมุมนี้แต่คนอื่นมีอีกมุมนึงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องให้เลย ใช่เอางี้ดีกว่าฉันขอให้ในโพสต์เนี้ยไม่ว่าใครจะดูจาก YouTube หรือ Facebook อะคือคอมเมนต์ให้หน่อยว่าซีรีส์เกาหลีใน Netflix ที่ตัวเองชอบอะคือเรื่องอะไรที่อยากป้ายยาและเพราะอะไรคำอะไร
หน้ามึง
ช่วยโฟกัสที่ message ที่กูพูดหน่อยได้ปะจากต้นคลิปที่เราถามว่าเฮ้ยกูติ่งยังวะตอนนี้ก็บอกได้เลยเต็มปากว่า
จริง
100%
แล้วก็แบบ proud เราพูดได้เต็มปากแล้วเราก็คือติ่งแบบซีรีส์เกาหลีใน
เธอฉันรู้สึก
พูดแบบไม่ต้องอายรู้เราเป็นเกาหลี
Netflix
ใช่
ส่วนใครอยากสอนภาษาเกาหลีฉันแบบฟรีๆก็ทักมาได้เลยอแมนด้าป๊อปจ้า
จริง
ถ้าใครที่เป็น feel แบบว่าสอนตัวต่อตัวก็คือว่าทักมาได้เลยใน DM
โอป้าของยาแบบทำจากเกาหลี
อะไรนะโอป้า
โอป้าหา
อย่างอากาศร้อน
อบอ่าง
ไก่
อบอบ
กบ กุ้ง
อบวุ้นเสื้อครับเนี่ย
ได้ปะ
เธอขายเท่าไหร่ฉันขอซื้อทั้งหมดเลยทั้งเซ็ตแล้วเธอห้ามเล่นอีก
ได้ไหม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 
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้ง3คนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
มีพวกคนด้วยไหมไม่เหมือนคนเลยนะ
วันนี้พวกเราทั้ง3ซอมบี้นะคะขอตัวลาไปแล้ว
อะไร
Poocao Channel
ถ้าไม่เห็นสีเจ้า
อะไรนะพระมเหสี
อุ้ย
อ๋อนะถ้าไม่เห็นสี
เอา สีโจตอนแรกรีบกันว่าเฮ้ยบุญรอดเดี๋ยวเป็นพระมเหสีโจนะแต่งออกมาอีดอกเป็นต้มเล้งอ่ะเป็นต้ม
นี่เหรอ
เล้ง เป็นต้มเล้งที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในเรื่อง Kingdom อ่ะที่หมู่บ้านอ่ะ
ถ้าไม่มีต้มเล้งหม้อนั้นเรื่องราวก็จะไม่เกิดขึ้น
ซึ่งเธอเป็นหม้อ
เอา
เอา